ค่ะ วันนี้เราจะมาทำปากเป็ดย่างทาน ปากเป็ดย่างปากเป็ดเราหาซื้อได้จากตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป เสร็จแล้วเราก็เอามาปรุง ด้วยซีอิ๊วขาว
สังเกตเทียน
ซอส เกลือ เพื่อจะได้รสชาติ คลุกเคล้าให้เข้ากันใส่พริกไทยลงไปด้วยนะคะ
เจ้าเป็น
เสร็จแล้วเราก็หมักทิ้งไว้สักประมาณ สิบห้า นาที หลังจากนั้นเราก็จะเอาเข้าเตาอบ
ชั่วร้าย จะต้องถูกตามล่า
นำเข้าเตาอบนะคะ
เรื่องนั้นพอเข้าใจ แต่ว่า ในเมื่อจอมเทพเป็นลัทธิอยู่ในเหลียวกัว แม้แต่เซียวไทย ยังเคารพนับถือ งั้นแสดงว่า เหลียวกัวก็ต้องพัวพันกับเทพคนนั้น ตระกูลหยางทำศึกกับเหลียวกัวมาหลายปีฆ่าเหลียวกัวนับไม่ถ้วน แล้วทำไมลัทธิมนต์ดำถึงมาช่วยเหลือพวกเรา หรือว่าเหลียวกัว
เรียงเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาเข้าไปในเตาอบ
บรรพบุรุษที่ช่วยคุ้มครอง
ปิดเตาอบค่ะ เสร็จแล้วตั้ง ตั้งไฟ สองร้อยสามสิบ อุณหภูมินะคะ
เวลาไม่มากที่จะอยู่พร้อมลูกหลานแล้วนะ
ตั้ง ไฟให้มันมีความร้อนทั้งข้างล่างข้างบน เสร็จแล้วก็เปิดสักประมาณ สามสิบห้า นาทีนะคะ จากนั้นเราก็จะมารอดูปากเป็ดย่างสุกกัน
ไม่ต้องเป็น